มาแล้วครับเพื่อนๆขบวนด่วน ที่ 83 นะครับต้นทาง กรุงเทพไปทางตรังนะครับ กำลังจะมาเข้าจอดที่ สถานีบ้านโป่งนะครับ วันนี้ทำขบวนโดย Alsthom 4125 นะครับ นี่นะครับช่องราชบุรีสเตชันมาด้วยนะครับ
ที่นี่สถานีบ้านโป่งที่นี่สถานีบ้านโป่งท่านผู้โดยสารที่มีความประสงค์จะขึ้นลงที่สถานีบ้านโป่งโปรดจะเตรียมสิ่งของและสัมภาระของท่านให้ครบถ้วนด้วยค่ะขบวนรถที่จอดเทียบชานชาลาที่1ขณะนี้เป็นขบวนรถด่วนขบวนที่83จุดรับส่งผู้โดยสารต้นทางสถานีกรุงเทพจุดปลายทาง
FC รอคอยนะพี่นะ
ช่องราชบุรีนะฮะสเตชันคนบ้ารถไฟ พี่อาร์ตนะครับของน้องๆ
กำลังคุยกับน้องชายว่าโถ่ กลับบ้านตาโนดกัน กับผีมันเดี๋ยวละ
กำลังออกเดินทางแล้วนะครับ
เดี๋ยวต้อง ไปรอ85พี่ครับ ส่งหลวงพี่กลับนครศรีธรรมราช ให้พี่หนอมสัญญากับ น้องๆ FC ก่อนรอบหน้าอุบล
อุบลราชธานีอำเภอวารินชำราบ
สุดยอดแล้วครับพี่หนอมเราแล้ว
รถไฟไปไม่ถึงอุบลนะฮะจอดแค่ฝั่งวาริน
ครับผม
ไปแล้วครับหลวงพี่นมัสการครับ ขบวนด่วนที่ 83 นะครับเคลื่อนตัวออกจาก สถานีบ้านโป่งแล้วนะครับ พ่วงรถนอนมาหลายคันเลยนะครับ นี่นะครับขบวนด่วนที่83นะครับพ่วงรถนอนปรับอากาศชั้น2มา4คันนะครับแล้วก็ชั้น1มา1คันนะครับ ก็ผ่านไปแล้วนะครับ ก็ฝากเพื่อนๆนะครับกดไลค์กดแชร์กดติดตามกันด้วยนะครับถ้าชอบคลิปก็อย่าลืม Subscribe สั่นกระดิ่งกันด้วยนะครับจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆ หนองปลาดุกชาแนลครับ ชั้น2ตาลายนะฮะถ้าเพื่อนๆนับได้3คันก็3คันนะฮะบางทีแอดอาจจะ ตาลายเมื่อกี้นี้นะครับ แต่บางทีก็อาจจะนับได้4คัน โอเคนะครับแล้วพบกันใหม่นะครับ